รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ อสท on TV ซีซั่น สอง ค่ะ และสัปดาห์นี้บีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสวยงามของพื้นที่ชุ่มน้ำภาคกลาง และเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนชาวบึงบรเพชรค่ะ ซึ่งครั้งนี้บีมากับพี่วินิจ รังผึ้ง บรรณาธิการนิตยสาร อสท ที่จะพาเราไปชมเรื่องราวของการอยู่ร่วมกันของธรรมชาติและผู้คน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ เช้านี้นะคะเราก็อยู่กันที่บึงบรเพชรค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นแหล่งดูนกที่ดีที่สุดอีกที่หนึ่งเลยละค่ะ พี่วินิจคะเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เรา ล่องเรือออกมานะครับ อากาศเย็นสบายใช่ไหมฮะความเป็นบึงน้ำที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชน้ำสัตว์น้ำหลากหลายชนิด นอกจากนั้นเนี่ยนะยังเป็นแหล่งอาศัยของนกน้ำซึ่งโอ้โหมากมายมหาศาลที่นี่ก็เป็นแหล่งดูนกที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทยเลย ช่วงเช้าที่เราออกมาเนี่ยนะครับน้องบีจะเห็นได้ว่ามันมีวิถีชีวิตของผู้คน ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆบึงเนี่ยนะครับก็ทำประมงนะครับเราจะเห็นเขากู้ข่ายกู้ลอบตอนเช้าๆนะครับก็เป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่งของผู้คนรอบๆบึงบอระเพ็ดแห่งนี้นะครับ
แล้วบรรยากาศแบบนี้ค่ะ เทคนิคการถ่ายภาพของพี่วินิจเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับถ้าเรามาโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะนักเรือ อาจจะไม่มากก็จะเป็นเรือหาปลาเรือชาวบ้าน ที่วิ่งไปวิ่งมาเท่านั้นนะครับคือนกหลากหลายชนิดจะคุ้นชินกับ เสียงเครื่องยนต์เรือเสียงการวิ่งผ่านไปผ่านมามันก็จะเป็นโอกาสของเราที่ ค่อยๆ เข้าไปสังเกตเข้าไปดูเข้าไป ส่องนกนะครับแล้วเข้าไปถ่ายภาพนกได้
ค่ะ
อาจจะได้ภาพสวยๆจากนั้นนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้คิดว่าจะเจอนกชนิดไหนบ้างคะ
ก็เห็นทาง พี่ๆที่เขตบอกว่าช่วงนี้มี นกอีแจวทำรัง
ค่ะ
วางไข่กันอยู่ถ้าโชคดีน้องบีอาจจะได้เห็นนกอีแจวกันนะครับเป็นนกน้ำที่
ค่ะ
สวยงาม มากชนิดหนึ่งนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมความงดงามแล้วก็เรื่องราวดีๆของบึงบอระเพ็ดกันเลยค่ะ
นกอีแจวเนี่ยเป็นนกน้ำที่สวยงามที่ได้ชื่อว่าราชินีแห่งนกน้ำ
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะที่บึงบอระเพ็ดช่วงนี้ ช่วงตั้งแต่ มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาจับคู่วางไข่ทั้งตัวผู้ตัวเมีย จะมีความสวยงามมากขึ้นโดยที่หางมันจะยาวขึ้นที่มันได้ชื่อว่าอีแจวพฤติกรรมของมันเนี่ยนกอีแจว ตัวเมียเนี่ยนะครับ เมื่อจับคู่วางไข่ไปแล้วเนี่ย ตัวเมียก็จะให้ตัวผู้เป็นตัวกกไข่จนฟักออกเป็นตัวตัวเมียก็จะไปหาตัวผู้จับคู่ผสมพันธุ์ต่อนะครับก็เป็นโอกาสของการเผยแพร่เผ่าพันธุ์ให้เผ่าพันธุ์อยู่รอดได้ วิธีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ เป็นพฤติกรรมที่ แปลกแตกต่างไปจากนกอื่นนะครับ
ค่ะ
บีครับเช้านี้เราเจอนกกระทุงคู่หนึ่งนกกระทุงเป็นนกน้ำขนาดใหญ่ที่เคยมีมากในพื้นที่ชุ่มน้ำของเมืองไทยแล้วก็ช่วงหนึ่งมันก็หายหน้าหายตาไปจนเป็นนกน้ำขนาดใหญ่ที่หาดูได้ยากแต่โชคดีที่วันนี้เรามาเจอกันนะครับนกกระทุง จะเป็นนกที่มีปาก ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับเวลามันจะหาปลาหรืออะไรต่างๆปากใหญ่ๆของมันเนี่ยมันก็จะจับปลาได้ ง่ายได้สะดวก
สนับสนุนรายการโดย
พี่อันนี้พี่เก็บบัวเอาไปขายเอาเฉพาะเกสรเด็ดเกสรแล้วก็เอาไปตากแดดทำยาทำชาเกสรดอกบัวบัวหลวงก็เป็นบัวที่มีประโยชน์
ค่ะ
ตั้งแต่ดอกตั้งแต่ฝักลงไปจนถึงไหลบัวนี่คือความอุดมสมบูรณ์อย่างหนึ่งของบึงบอระเพ็ดนะครับ
ค่ะ วันนี้บีจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการหารากบัวที่รอบบึงบอระเพ็ดค่ะ และตอนนี้ค่ะเรายืนอยู่กลางที่มีบัวเต็มไปหมดเลยดูยังไงอะคะว่ารากบัวนั้นพร้อมที่จะขุดแล้วอะค่ะ
อ๋อเราต้องดูต้นต้นที่มันจะมีรากนะหน่อมันจะแก่หน่อยเขาจะคัดเฉพาะหน่อแก่ๆใบเขียวๆมันจะอ่อน
ค่ะ
เขาจะไม่ขุดก็จะหาต้นลงเนี่ยเขาจะดูออกว่าข้างล่างมีรากบัวอยู่ ต้องดูให้เป็นด้วยเนาะ
ต้องเจาะลงไปลึกไหมคะ
บางรากมันก็ลึกนะบางรากมันก็ตื้น นี่ไงล่ะ
โอ้นี่ค่ะคุณผู้ชมได้รากบัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้หารากบัวรอบบึงบรเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะและขั้นตอนการแปรรูปต่อไปจะเป็นยังไงบ้างคะป้ามะลิ
ก็จะนำบัวที่เราขุดได้เนี่ยเอาไปล้างน้ำให้สะอาดเตรียมจะปอกเป็นรากบัวเชื่อมต่อไป
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราตามป้ามะลิไปดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนต่อไปในการทำรากบัวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ป้ามะลิคะแล้ววันนี้ที่เราจะทำมีกี่แบบคะ
มีอยู่สองแบบจ้ะเชื่อมบัวแห้งกับบัวน้ำอย่างเรากินน้ำแข็งกันเนี่ยแล้วก็ต้มน้ำรากบัว
และด้านหลังของเราตอนนี้ค่ะคือขั้นตอนไหนแล้วคะ
อ๋อขั้นตอนนี้ใส่น้ำต้มแล้วกำลังใส่น้ำตาลกำลังอบน้ำตาลอยู่จ้ะ
อืมแล้วหลังจากนี้มีขั้นตอนอะไรอีกไหมคะ
ก็มีก็คอยคนคนให้น้ำตาลมันงวดพองวดได้ที่แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเอามาผึ่ง
ในที่สุดเราก็ได้ทำรากบัวเชื่อมแล้วก็ชิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะคุณผู้ชมบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากและหากใครสนใจอยากจะมาชิมด้วยตัวเองนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บ่อเพาะเลี้ยงปลากายค่ะซึ่งในสมัยก่อนนะคะคุณผู้ชมปลากายในธรรมชาติมีมากแต่เมื่อมีการทำการประมงและความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นเนี่ยทำให้ปลากายในธรรมชาติลดน้อยลงค่ะเลยเกิดการขุดบ่อเพาะเลี้ยงปลากายเกิดขึ้นและสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและคนในชุมชนเป็นอย่างมากเลยค่ะ น้องตาคะทำไมถึงมาทำหรือว่าสนใจในการเพาะเลี้ยงปลากายอะคะ
ราคาปลามันก็ดีนะพี่แล้วก็พ่อเขาเลี้ยงมาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้ว
แต่วิธีการดูแลหรือว่าเลี้ยงปลากายเนี่ยค่ะยากไหมคะ
เราก็ให้อาหารเขาสองมื้อแล้วก็คอยเติมน้ำให้เขาอย่าให้น้ำเสียเราต้องดึงน้ำจากบึงมาเข้าคลองแล้วก็ดึงเข้าบ่ออีกทีนึงพี่เพราะว่าต้องให้น้ำมันคงที่แล้วอย่าให้น้ำเสียอย่างเดียว
ปลากายที่พร้อมที่จะเอาไปแปรรูปเนี่ยจะมีขนาดประมาณเท่าไหร่อะคะ
ครึ่งโลขึ้นไปถึงหนึ่งโลพี่
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตัวปลากายขึ้นมาจากบ่อเพาะเลี้ยงเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะป้าต่อยคะและขั้นตอนแรกในการทำหรือว่าแปรรูปปลากายเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
เราได้ปลามาใหม่ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เราจะขูดได้เราต้องทุบก่อนทุบให้เนื้อมันเละก่อนจะขูดได้
แล้วเคล็ดลับของป้าต่อยอะค่ะในการทำปลากายไม่ให้คาวเนี่ยค่ะให้มันนุ่มฟูอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้น้ำเกลือลูก ใช้น้ำเกลือนวดแล้วมันจะนุ่มแล้วมันจะไม่มีคาว
อืม แล้วคนบึงบอระเพ็ดอะค่ะส่วนมากมักนิยมทำเมนูอะไรกันนะคะ
ปลากายเนี่ยมันจะทำได้หลายอย่างเหมือนกันแต่เอาที่แน่ๆเลยอ่ะมันจะทอดมันปลากายได้ลวกจุ่มปลากายได้
คือขึ้นชื่อของคนนครสวรรค์เลย
ขึ้นชื่อของนครสวรรค์
สนับสนุนรายการโดย
บึงบรเพชรเนี่ยความเป็นมาก็คือเป็นไปตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่เจ็ดนะครับที่ต้องการให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับสำคัญที่สุดก็คือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติเราอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่าบึงบรเพชรเนี่ยเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นการอยู่รวมกันนะครับของชุมชนรอบบึงทั้งหมดก็จะมีอาชีพหลักๆอยู่สองอย่างนะครับคือถ้าหน้าน้ำชาวบ้านรอบบึงก็จะหาปลา ถ้ายามน้ำแล้งชาวบ้านก็ทำนา แล้ววันนี้ก็เขตห้ามล่าก็มาบริหารจัดการร่วมกับชุมชนเพื่อที่ดูแลสัตว์ดูแลนกเราจะให้คนในบึงเนี่ยนะครับทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้เขาคิดว่าบึงเนี่ยเป็นสมบัติของเขาที่เขาต้องมีส่วนช่วยในการดูแลในเรื่องอาชีพนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านได้ช่วยส่งเสริมในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์กับชุมชนที่อยู่รอบบึงในฤดูหน้าน้ำเนี่ยนะครับหลังจากที่ชาวบ้านทำนาไปแล้วเนี่ยหน้าน้ำน้ำท่วมทุ่งนาเหล่านั้นจะกลายเป็นทุ่งบัวแดงไม่น้อยกว่าเก้าร้อยไร่ก็ฝากในเรื่องการท่องเที่ยวอันที่สองเนี่ย เราก็อยากจะฝากเรื่องผลผลิตของพี่น้องที่อยู่รอบบึงเนี่ยนะครับอยากจะให้ นักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยได้สนับสนุนคนที่อยู่พื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้เนี่ยโดยการอุดหนุนสินค้าของเขาบันไดขั้นที่สามสิ่งที่เราคาดหวังก็คือ ไม่ใช่ให้ชาวบ้าน เป็นนักอนุรักษ์ แต่เราต้องการให้ชาวบ้านรอบบึงนั้นรักบ้านเกิดรักทรัพยากรของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยถ้าบันไดสามขั้นนี้สำเร็จผมเชื่อว่าบึงบรเพชรเนี่ยอยู่คู่ประเทศไทยตราบนานเท่านานครับ
ช่วง On the Road สัปดาห์นี้นะคะบีจะพาคุณผู้ชมมายังร้านอาหารอีแตนริเวอร์ไซด์ค่ะซึ่งเป็นร้านอาหารไทยที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและจุดบรรจบของแม่น้ำทั้งสี่สายนะคะทำให้ปลาของที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะและที่นี่นะคะจะมีเมนูปลาอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ออฟสาคริกอินทะโรเจ้าของร้านอาหารที่นี่กันเลยค่ะ การที่นครสวรรค์เป็นเมืองขึ้นชื่อในเรื่องของปลาสดหลากหลายชนิดนะคะทำให้เมนูที่นี่เต็มไปด้วยปลาที่มีความน่าสนใจมากเลยค่ะพี่ออฟคะร้านอาหารอีแตนริเวอร์ไซด์อะค่ะเริ่มต้นมายังไงคะ
คือ เราอยากจะทำร้านอาหารที่เป็นเมนูปลาท้องถิ่นนะครับที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ รสชาติออกถึงเครื่องหน่อย
แล้วทำไมปลาของที่นี่ถึงขึ้นชื่อในเรื่องของความอร่อยล่ะคะ
นครสวรรค์เมืองปากน้ำโพนี่มีสี่แม่น้ำมารวมกันตรงด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็น
ค่ะ
ศูนย์รวมแม่น้ำก็เลยจะมีปลาที่หลากหลายพันธุ์โดยเฉพาะปลาน้ำจืดปลาจะเยอะมากที่นครสวรรค์
ค่ะแล้วเมนูแนะนำของที่นี่ค่ะคืออะไรคะ
ได้เลยครับอันนี้เป็นปลาบู่ครับนึ่งซีอิ๊วเป็นเมนูแนะนำของที่ทางร้านเลยนะครับหารับประทานยากครับเนื้ออร่อยมาก
ค่ะ
ด้านนี้เป็นต้มยำปลากดคังครับก็เป็นอีกปลาหนึ่งที่เป็นปลาท้องถิ่น
ค่ะ
นี่ก็เป็นปลาเนื้ออ่อนอาจจะเป็นทั้งปลาน้ำเงินปลาแดงครับชูชีอร่อยมากอันนี้จะเป็นปลากายทางร้านจะทำเองเป็นลูกชิ้นทำเป็นชิ้นเพื่อทานง่ายๆอีกเมนูนึงครับผมภูมิใจนำเสนอครับอันนี้ทางร้านเราใช้ชื่อว่าหมูอีแตนทอด
อืม ค่ะงั้นเดี๋ยวบีขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ได้ครับยินดี
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเมนูอาหารที่ร้านอาหารอีแตนริเวอร์ไซด์บีบอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะบีก็ต้องขอขอบคุณพี่ออฟมากเลยค่ะ
ครับ ครับยินดีครับผมครับ
ขอบคุณค่ะและหากใครสนใจตามรอยบีมาที่นี่นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยค่ะ หลังจากที่เราได้มาสัมผัสกับธรรมชาติที่บึงบอระเพ็ดนะคะ ทั้งพบกับนกอีแจว นกกระจาบทอง นกกระทุง และเรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คนกับการเก็บไหลบัว รากบัวที่สามารถนำไปประกอบอาหารได้มากมายนะคะทำให้เราได้พบกับความหลากหลายทางชีวภาพของการอยู่ร่วมกันของธรรมชาติและผู้คนค่ะ สัปดาห์นี้ทางอสท on TV ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เทปหน้าบีจะพาไปตามติดภารกิจของนักเขียนหรือช่างภาพท่านใดนั้น อย่าลืมติดตามได้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะคะสำหรับวันนี้บีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นี่มีกล้วยด้วยกู <laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่พายเอาเท้าลาน้ำแน่
เจ้าหน้าที่ได้ล้อมตำรวจไว้หมดแล้ว